มาซอยกันนะ ผมนี่ดัดไปก็คือยังมี volume อยู่นะ อันนี้เราก็จะมาซอยให้สั้นหน่อยให้เป็นฟาร่าสั้นๆนิดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็จะมาซอยเราจะซอยทีเดียวโดยการที่เราไม่แบ่งผมนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่นี่หน่อย เบอร์ 3เราเบอร์3ทำให้ผมลื่นผมไม่พันนะคะ
แต่นะ ใช่ค่ะมันพันกัน
ชะนี้ไม่พันผมนี่ แล้วรู้ป่ะเทคนิคของเราก็คือเราจะ ดัดก่อนแล้วมาซอยที่หลังพอเราซอยที่หลังปุ๊บ ปลายผมมันจะไม่ฝอยแล้วไม่ฟูกลายเป็นรัดเป็นก้อนไงนี่ถ้าเกิดผมยาวเกินเราก็จะเล็มนิดๆเป็นทางการมันจะออกมาสวย อันนี้เราก็ใส่นี่หน่อย
มันลื่น
ให้ลื่นแล้วเราก็จะซอยนะ ตอนนั้นที่ใจโทรมาอยู่ไหน
เลยอยากสวยก็ไปทำบุญกันอเล็กเขาก็มาค่ะ
ไอ้ใช่ไหม อเล็กก็มาเนี่ย ไปทำไหนพังตุ
หนองพันตุ
วัดไม่แปลกเลยจ้ะ อันนี้เราก็ยกเลยนะคะซอยเลยนะคะทุกคนนี่นะพอเราปล่อยมาปุ๊บมันจะเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็สวยถ้าเกิดเรายกมือยกแค่นี้ปุ๊บมันก็จะเป็นผมบ๊อบนะตุ้นๆไม่สวยนะ ที่การที่ยกมือพอเรายกมือซอยปุ๊บมันจะไล่ไล่ไล่สวยไง
เทคนิค
เทคนิคไม่เหมือนกันนี่เราก็โยกมาสุดๆเลยนะฮะ เราไม่ต้องการเยอะมาก
จ้ะเราออก
ใช่เนี่ย
กำลังดีนะ
รอนกำลังสวยพอดีเลย ชั้นล่างเราก็ยกบิดมาอย่างนี้ เห็นไหมคะรอนสวยมาก แล้วเขาก็นั่นไปนิดนึง ถ้าเขามีเชื้อมาอยู่แล้วนะเราไม่ต้องอะไรมากมาย สั้นเกินก็ไม่สวยยาวเกินก็ไม่สวย ถ้าเกิดมานั่นปุ๊บเราก็เล็มตรงนี้นิดนึง เฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยด้วย อันนี้ซอยขวาเราก็โยกมาซ้ายนะคะเห็นไหมเขาปล่อยมาเป็นพวงสวยนะคะ ของเราชอบซอยผมแห้งไง
เทคนิคของใคร
มันเห็นชัด แล้วมันไม่ต้องไปนั่นหลายรอบเห็นมาสวยเลยพอปล่อยมามันก็สวยเลยคือมันจะทำให้จากที่ว่ามีคลื่นน้อยและยาวเกินแล้วเรามาซอยลอนยิ่งชัดใช่ไหมคะลอนจะชัดมาก อันนี้เราก็มาลบเหลี่ยมข้างหน้านิดนึง เพราะใจชอบมัดผมใช่ไหมล่ะ
มันโล
ก็อยากเจอน้องโบมันก็ดีหรือว่าหูจังหวะ <laughs> ธุระเยอะ ซอยซ้ายเราก็โยกมาขวานะคะทุกคนพอเราปัดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสวยเลยไหม เห็นไหมคะ อันนี้คือเทคนิคของเรานะคะเทคนิคใครเทคนิคมันจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้มั่งก็ได้นะคะเพราะช่างทุกคนเก่งทุกคน สมมุติว่าตรงนี้มันยังนั่นเราก็โยกขึ้นมา ให้มันทุกสูง ก็จะกลายไม่เป็นบล็อกเกิน เห็นไหมคะสวยเลย ทำให้ผมสวย ลูกค้าจะสวยไปเที่ยวไหนไม่รู้เนี่ย
วันว่างไงวันนี้
อ๋อวันว่างวันนี้วันหยุด เห็นไหมสวยเลยสวยมากๆพอนั่นเสร็จเราก็เล็มนิดๆนึง ไม่ต้องเยอะไปปลายนะ โหรอนกับสวยก็เก่าอีก อันนี้เราก็ข้างหน้านิดนึง
ซอยผมง่ายมากนะเก่ง
ลองดูหมุนได้นะ
เก่งเกิน คนอื่นเขาต้องจับทีละช่อง
โอ้โหรำคาญเอาไปทีเดียวนี่แหละอันนี้ก็เสร็จมาสวยแล้วข้างหน้าเอาไหมเอ่ย
ข้างหน้านิดนิดค่ะสไลด์สไลด์
ข้างหน้านิดๆเป็นผมม้าเนี่ย
สไลด์ให้นิดนิดแค่นั้นแหละเพราะว่ามันสั้นแล้วแต่เพิ่งตัด
ลมแรงไม่ได้เปิดพัดลมคุณนายเขาหนาว
โอ้ข้างหน้า
หนาว เป็นเยอะตั้งแต่จะต้องไปส่ง ไม่ค่อยกินข้าวสาเหตุ
อืม
อันนี้เราก็สไลด์ข้างหน้าใช่ปะสวยเลยปะเนี่ย มันก็จะกอดกัน เดี๋ยวก็คงจะได้มาดัดอีกอะ ข้างหน้ามาไม่ต้องมั้ง หน้ามานิดนึง
นิดนิดแค่
นิดเดียว
ถ้ามันเยอะกันเดี๋ยวเด้อ
เยอะก็มันก็จะหลอกกัน ผมมาต้องตัดแห้งตัดเปียกเมื่อไหร่พอนั่นเสร็จแล้วดีด
ดีดดีดก็เด้อ
ใช่ อันนี้เราก็ ตั้งน้ำนิดนึง เห็นไหมคะสวยเลยเนี่ยพอใครขยำก็เป็นโลกทรงเลย เนี่ยเห็นไหมคะ มีวอลลุ่มสวยเลย เหมือนเราไปกระชับลอนให้ดูเยอะขึ้นอีก ช่างก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านวันนั้นมาก็โอ้โห วันไหว้อะ
อืม
ทำจนน็อก ทำจนน็อก
ทำจนเนาะ
ลูกค้าเยอะมากแล้วเขารู้ได้ไงว่ารู้ว่ามาคือพอเห็นประตูเปิดไงใจเห็นประตูเปิดเขาบอกฉันไม่รู้ฉันเสียบเข้ามาก่อนแล้ว
จ้าเห็นประตูเปิด
เพราะช่างมันไม่ค่อยจะอยู่หัวบางคนก็ไว้ยาวเดี๋ยวบอกซอยร้านอื่นมันก็ได้
ใช่ ไม่ได้ไม่ชอบ
นี่เนี่ยเห็นไหมสวยไหมคะเสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวขอดูถ่ายนี่หน่อย นี่เวลานั้นเราก็บีบ ให้มันสวยๆ นะ มันก็เป็นพวกไอ้นี่จนข้างบนนี่มันเริ่มหมดเชื้อแล้ว
ใช่
อ้าวเราไปดูกระจกข้างหลังดิ ไปนู้นกระจกนู้นว่าเป็นไง
ใส่อยู่นี่แหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถูกใจไหมล่ะ
ใครสวย
ไข่เนี้ยสวยจังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย ว่างนั่งเสร็จแล้วลอนก็จะเด้งขึ้นมาอีก เดี๋ยวได้อีกงวดหนึ่งได้มาดัดนะฮะพอนั่นแล้วลองบีบเลยมันสวยพอดีเลย นี่เหมือนดัดใหม่ๆเนี่ย
ออกหน่อยๆก็ได้ข้างหน้าน่ะ
อีกข้างนี้ยาวไปหน่อย ข้างนี้มันอยู่ข้างไง
มันแย่ตาอยู่นะจ๊ะออกนิดนึง
โอเคโอเค ออกนิดนึงเห็นไหมกำลังสวยเลยลอน สุดยอดมาก น่าจะดัดได้นานด้วยวะไกล หลายเดือน